สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เรามาทำการบ้านหุ้นประจำวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ก็เป็นการบ้านย้อนหลังนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าทางเราไม่ได้ว่างบันทึกคลิปให้นะครับ ก็เลยมาบันทึกคลิปให้ในวันนี้แทนนะครับอ่ะก็วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ตลาด SET ลบไปศูนย์จุดครับ ก็ถือว่าไม่บวกไม่ลบเท่าไหร่นะ ในตรงนี้แต่ แท่งแดงนะฮะ แท่งสีที่ได้มาก็คือตรงนี้เป็นแท่งแดงซึ่งเป็นสัญญาณในเชิงลบยังเป็นเชิงลบอยู่นะครับ ยังไม่เจอจุดกลับตัวของ SET แล้วก็ SET เนี่ย รู้สึกว่าจะ test แนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ อยู่นะครับ ไม่รู้จะไหวไหมในตรงนี้นะ เพราะว่าไม่มีแรงดีดให้เห็นเลยนะฮะ เท่าไหร่นักนะฮะ อันนี้เป็นแนวรับเก่านะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ มีแอบหลุดไปหน่อยนึงแล้วด้วย แต่ว่ามีดีดกลับขึ้นมาได้นะฮะวันนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปในวันอังคารนะครับ เพราะว่าวันจันทร์ตลาดปิดนะครับ อ่ะมาดูกันว่าหุ้นตัวไหนที่พอจะมีลุ้นบ้างนะครับ มีสัญญาณเป็นบวกขึ้นมาบ้าง เอาไปดูกันที่ time frame หกสิบ นาทีก่อนนะครับ time frame หกสิบ นาทีตัวแรกนะครับ บี เอ เอ็ม นะครับ ตัว บี เอ เอ็ม time frame หกสิบ นาทีก็ดูดีครับ ดู มีสัญญาณการฟื้นตัวขึ้นมาโดยทำตัว W นะครับ ในตรงนี้แต่ว่าเป็น W ที่ยังไม่ยก low ขึ้นนะ แต่ก็มีการ break neckline ของตัวเองขึ้นมาได้นะ นั่นคือ สิบแปดจุดสี่ นะครับทะลุขึ้นไปได้ อันนี้ก็ พูดตรงๆก็น่าน่าตามไปอยู่เหมือนกันในตรงนี้ แต่ว่าเพียงแต่ว่าหุ้นตัวนี้จะไม่ใช่หุ้นที่ ขึ้นขึ้นขึ้นเร็วนะครับ อาจจะค่อยๆลงค่อยๆขึ้นนะครับ มีเทรนที่ชัดเจนพอสมควร time frame หกสิบ นาทีก็คิดว่าซื้อได้ขายทันในตรงนี้นะครับ อ่ะตัว บี เอ เอ็ม นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ แข็งกว่าตลาดในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ แต่สัญญาณตรงนี้ก็ลุ้นกลับตัวนะครับ ลองดู นะครับ ปัจจุบันก็ สิบแปดจุดเก้า แล้วก็ใช้ stop loss สิบแปดจุดสี่ ได้นะครับ หรือถ้ารับความเสี่ยงได้สูงก็ stop loss ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ก็ได้นะครับ ในตรงนี้ แนวต้านมีอยู่ที่ ยี่สิบจุดหก นะครับ ตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับ ลองดูครับ volume ดีครับ volume สูงอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่นำตลาดนะครับ เป็นหุ้นที่ ถือว่าช่วยดัชนีเซตไว้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับ บี ซี เอส นะครับ ก็ ตามที่เห็นนะครับ ในทางเป็น หกสิบ นาทีมี buy signal ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ถามว่าแรงไหมก็ไม่ถึงขั้นว่าแรงมากนักนะครับ ไม่มากเท่าไหร่แต่ ออกมาดูดี ดูดีกว่าตัวอื่นในตลาดในวันนั้นนะ ตัว บี ซี เอส นะฮะ มีแนวต้านนะครับ ใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ แนวต้านไกลกว่านั้นหน่อยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง นะฮะ นะครับ ตรงปลายมีหักหักขึ้นมานะหักหักดีดกลับขึ้นมาหลังจากที่เปิด gap จากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ จาก ราคาปิด ยี่สิบจุดแปด นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้อยู่ประมาณ สิบเก้าจุดเก้า นะครับ ประมาณ ยี่สิบ ประมาณนี้ครับ โอเค ตอนนี้ดีดกลับขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็น buy signal ใน time frame หกสิบ นาที ซึ่งดูจากทรงแล้ว ถ้าดีดกลับไปได้สัก ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ผมว่าเก่งละในตรงนี้นะ ดูจากสภาพตลาดนะครับในตรงนี้ แนวรับนะครับ สิบเก้า ถ้วนเลยครับนะฮะ เป็นแนวรับดีด้วยนะตรงนี้นะครับ ตัวนี้หลุด สิบเก้า คัดทิ้ง ถ้าไม่หลุดลองลองถือไปนะครับ ยี่สิบเอ็ด กว่า น่าน่าจะพอได้ลุ้นนะครับ ถ้าดีหน่อยก็ ยี่สิบสาม นะครับ high เดิมของรอบที่ผ่านมา สำหรับตัว บี ซี เอส ครับ Time Frame หกสิบ นาทีครับ ลองไปดูกันต่อ ก็เป็นหุ้นที่ ค่อยๆขึ้นค่อยๆลงเหมือนกันนะ ผมดูจากแท่งเทียนแต่ละแท่งค่อนข้างสั้นนะครับ นะฮะก็เป็นคนที่ไม่ชอบความผันผวนอะไรมากตัวนี้ ลองดูครับ ราคา สิบเก้า กว่าๆน่าสนใจนะครับ มาดูตัวต่อไปครับ พี เอส จี นะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีความผันผวนในตัวเองในระดับหนึ่งเลยนะ ดีกว่า สอง ตัวแรกด้วยซ้ำนะครับ ความผันผวนนะครับ สำหรับคนที่ชอบดูซิ่งๆนิดนึงนะครับ ตัว พี เอส จี นะครับ ในวันศุกร์ที่ผ่านมามีสัญญาณเชิงบวกให้เห็นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปต่อได้ไกลแค่ไหนเรามาดูกัน พี เอส จี ครับในภาพกว้าง time frame หกสิบ นาที ฐานของรอบนะครับ แน่นอนว่าอยู่ที่ แปดสิบเก้า สตางค์ นะครับ แนวต้านนะแนวต้านเราให้ไว้อยู่ที่บาท สิบสี่ สตางค์นะครับ ตรงเส้นนี้นะครับ แล้วก็แนวต้านไกลหน่อยนะก็จะอยู่ที่ บาท ยี่สิบสี่ สตางค์นะครับ อ่ะราคาปัจจุบัน เก้าสิบเก้า สตางค์ลุ้นเต็มบาทในวันอังคารนะครับ ว่าจะเต็มบาทได้หรือไม่นะครับ ก็ขอให้เลี้ยงไปทางนี้นะฮะ ลองดูครับ สำหรับตัว พี เอส จี นะครับ พี เอส จี วันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว พี เอส จี หลุดแปดสิบเก้า สตางค์คัดทิ้งนะครับ ดูตัวถัดไปนะตัวถัดไปครับ time frame หกสิบ นาทีหมดหรือยังอ่ะให้อีกหนึ่งตัวครับ อ่ะนุสาสิริครับ อ่า ก็ มีสัญญาณเชิงบวกเกิดขึ้นในวันวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ผมก็เพิ่งเห็นนะเพิ่งเห็นหลังตลาดปิดนะครับในระหว่างวันไม่ไม่ได้ สแกนเจอนะครับ volume ดีหรือไม่ครับดู volume ก่อนนะเพราะหุ้นเล็กอย่างนี้ต้องเช็คสภาพ volume ก่อนเป็นลำดับแรกเลยนะ สิบสามล้านตรงนี้พอได้ครับเทรดกันหลายสิบล้านหุ้นพอสมควรนะ มูลค่าซื้อได้ขายได้นะครับ จุด buy signal นี่อยู่ สามสี่แท่งหลังสุดนี้นะครับเป็น buy ผมมองว่าภาพรวมเป็น buy signal ตรงนี้นะ ฐานของรอบนะฮะดีดมาจากราคา หนึ่งจุดสามสาม นะครับ แล้วก็แนวต้านเล็กๆอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สอง ซึ่ง ผมขอมองผ่านตรงนี้กันเพราะว่าดูเหมือน เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างบางนะครับ volume บางนะงั้นก็ไปมองที่แนวต้านใหญ่เลย แนวต้านใหญ่ หนึ่งจุดหกห้า นะครับหรือถัดจากนี้ประมาณสักยี่สิบกว่าสตางค์นะยี่สิบกว่าช่องก็ถือว่าโอเคนะครับหลุด หนึ่งจุดสามสาม ยอมอย่างเดียวครับนะน่าสนใจจริงๆแถวๆราคา หนึ่ง หนึ่งจุดสาม กว่าๆหรือไม่ก็ หนึ่งจุดสี่ ต้นๆนะผมว่าก็ถือว่าได้ลุ้นนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไป หมดยังครับอันนี้ให้ให้เป็น time frame day นะครับให้เป็น time frame day แล้วกัน ไปดูตัว time frame day time frame ใหญ่ๆบ้างนะฮะ มาดูตัวแรกครับนำตลาดนะครับ ซี พี เอฟ ปกติหุ้นตัวนี้ผมก็จะไม่ ไม่ค่อยสแกนให้เท่าไหร่นะครับเพราะ หุ้นมันขึ้นค่อนข้างอืดนิดหนึ่งนะฮะตัว ซี พี เอฟ แต่วันนี้ก็ต้องยอมครับจริงๆว่า volume เขาสูงจริงนะค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ในวันนี้ มาดูกราฟกันครับ ในตระกูล หุ้นไก่นะมาดีหลายตัวนั้นในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ หุ้นที่เกี่ยวกับ ไก่ทั้งหลายนะหลายตัวเหมือนกันนะฮะมาดูตัวในตัว ซี พี เอฟ นะฮะอันนี้เป็นตัวเป็น ตัวแทนของกลุ่มนะครับ ฐานของรอบนะครับมาผมให้ฐานไว้ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง ซึ่งคิดว่าไม่น่าหลุดในรอบนี้นะครับน่าจะทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีแม้ว่าวันถัดมาจะมีย่อมีอะไรบ้างแต่กลัวอย่างเดียวว่าตัวนี้กลัวออกจะออกไซด์เวย์ แต่ถึงกระนั้นเราเห็น แท่งที่ เกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ผ่านมามีวอลุ่มที่สูงแล้วก็แท่งยาวเลยทีเดียวนะนานๆที่จะเห็นมันแท่งยาวได้ขนาดนี้นะครับ แนวต้านนะครับที่ น่าสนใจนั่นก็คือ ยี่สิบสี่จุดแปด นะฮะแม้แต่วันศุกร์ที่ผ่านมาไปแทงมาที่ยี่สิบห้าบาทถ้วนแต่ไม่ยืนไม่ได้นะยังยืนไม่ได้แต่ โมเมนตัมยังยังไม่ได้ตกนะผมว่าความยาวของแท่งยังสูงอยู่ ก็ยังมีลุ้นต่อนะครับถ้ายืน ยี่สิบสี่จุดแปด ได้ผมว่ารันอย่างเดียว นะครับลองรัน ซึ่งซึ่งตัวนี้มันก็รันมาได้ไกลมากนะรันที่นี้หมายถึงว่าเอาสักหนึ่งแนวต้านคือ ยี่สิบหก จุดเจ็ดห้า ยี่สิบเจ็ด แถวๆนี้นะครับ ว่ามันก็น่าลุ้นดีเหมือนกันนะครับ อ่ะขอให้ผ่านตรงนี้ไปได้นะสำหรับคนที่เก็บมาแถวยี่สิบสี่บาทอะไรเงี้ยนะครับยี่สิบสี่บาทต้นผมว่า ใจเย็นก่อนถือก่อนนะครับถ้าไม่หลุด ยี่สิบสามจุดหนึ่ง อย่าเพิ่งไปยอมนะ ในตรงนี้สำหรับตัว ซี พี เอฟ นะครับแต่ลำพังตัวนี้ผมผมไม่ได้เทรดนะเพราะว่า ผมมองว่าเป็นหุ้นที่ ขึ้นได้ไม่ไกลหมายถึงว่าปกติมันขึ้นของมันไม่ไกลนะครับ ก็เป็นเป็นหุ้นที่ รู้จักจบรอบหรืออะไรเงี้ยน่าจะดีกว่าเพราะรันแล้ว น่าจะเสียเวลาพอสมควรนะ ดูตัวถัดไปครับ อาร์ ซี แอล นะครับ ก็แข็งกว่าตลาด ขึ้นมานะ แล้วก็ราคาไม่ได้ไม่ได้แพงเกินไปนะครับหุ้นหุ้นในบางตัว มันก็อาจจะขึ้นไปแล้วเนาะราคามันก็สูงไปแล้วอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้หยิบมาเป็นการบ้านนะครับ ตัวนี้ก็ ยังขึ้นว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาขึ้นจริงครับพร้อม volume นะครับ volume ก็ประมาณยี่สิบล้านหุ้นเลยทีเดียวครับ มูลค่าก็หลายร้อยล้านบาทเพียงแต่ว่าตัวนี้น่าสนใจอยู่ตรงที่เขามีแนวต้านอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ แถวปลายตรงนี้เนี่ย สี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า แล้ว คล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยครับถ้าเขาผ่านไปได้น่าตามนะ ผ่านไปตรงนี้ไปได้ น่าตาม เพราะฉะนั้นเขาจะผ่านได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ volume ที่เขาเข้าสนับสนุนในวันถัดไปนะถ้าเข้ามาหนาๆอย่างเช่นช่วงนี้ น่าตามนะมันก็จะ run ไปได้ต่ออีกสักหน่อย นะครับแล้วก็จุด stop loss นะครับใช้ ฐานของเขาก็คือยี่สิบสองไอ้สี่สิบสองครับ stop loss ที่สี่สิบสอง สี่สิบสองไปเลยนะครับผมว่า น่าจะเอาอยู่ในตรงนี้ นะครับสำหรับตัว อาร์ ซี แอล อ่ะมาอีกดูอีกหนึ่งตัวนะครับอีกหนึ่งตัว อ่ะเราก็หยุดยาวกันนะก็ ตัวดูดูไปเพลินๆนะครับ ซี บี จี นะครับ ซี บี จี นี้เป็น sideway ชัดเจนมาก นะครับก็ คนเทรดก็ต้องรู้รู้แนวทางในการเทรดนะครับว่าตัวนี้มันมัน run คงไม่ไปอ่ะ นะครับยังไม่ไปนะครับแต่ว่าถ้าให้จับรอบเทรดการแกว่งจับรอบเนี่ยคงได้หลายรอบอ่ะครับเป็นคลื่นไปนะครับ นะครับ sideway นะครับเพราะฉะนั้น ในแนวทาง sideway อย่างเงี้ยขอใช้แนวต้านเดิมนะครับแนวระนาบตรงนี้คือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้า ฐานของรอบนะครับมาจาก ร้อยถ้วนนะครับโอเคว่าถ้าไม่หลุดร้อยถ้วนไม่ต้องยอมตรงนี้นะครับก็ ดีดดีดตรงนี้ก็มีช่องว่างอยู่หลายบาทพอสมควร นะครับแต่ถ้าให้ถือยาวเป็นปีหรืออะไรรอ รันไป ข้างบนอะไรเงี้ยคงผมคงไม่คาดหวังถึงขนาดนั้นนะครับ ดูจากลักษณะแล้วคงจะเป็นอยู่ในกรอบเนี่ยสักพักหนึ่งนะครับเนี่ย น่าจะหลายรอบถ้าคนจับอยู่ในกรอบนี้ก็น่าจะได้หลายรอบเหมือนกันนะรอบละห้าบาทสิบบาทก็น่าจะได้ นะครับถ้าถ้าจับแบบ ขอบล่างจริงขายขอบบนจริงนะลองดู ถึงอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะไม่ถึงขอบบนนะผมว่าได้สักห้าบาทอะไรเงี้ยผมว่าเยอะแล้วนะ สี่บาทห้าบาทต่อรอบนะครับ ลองดูครับ ซี บี จี นะครับไม่ไม่หลุดร้อยก็อย่าอย่าเพิ่งไปทำอะไรกับมันก็ถือรอได้นะถ้าไปแตะแถวร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ด ก็ take profit แค่นั้นเองฮะ อ่ะก็เอามาฝากแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการบ้านหลังตลาดปิดของเรานะครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรายการของเรากดอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ